สวัสดีค่ะขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องข่าวเด่นเป็นกระแสฝากทุกท่านกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งไว้เพื่อไม่ให้พลาดการรับชมข่าวสารใหม่ๆตำรวจเล่าชัดมูลเหตุลุงพลลงมือน้องชมพู่อาจเริ่มขึ้นจากน้ำผึ้งหยดเดียว จากคดีการเสียชีวิตของน้องชมพู่ศาลจังหวัดมุกดาหารพิพากษาจำคุก 20 ปีนายชัยพลวิภาหรือลุงพล ว่าเป็นผู้ต้องหาคดีน้องชมพู่ โดยหลักฐานที่มัดตัวลุงพลคือเส้นผมปริศนาที่ตำรวจเจอในรถจนสามารถเชื่อมโยงกับเส้นผมจุดเกิดเหตุส่วนนางสมพรหลับโพหรือป้าแตนศาลยกฟ้องก่อนที่ต่อมาลุงพลจะได้รับการประกันตัวในวงเงิน 500,000 บาท โดยในรายการโหนกระแสได้พูดถึงประเด็นของลุงพลโดยในบางช่วงพิธีกรอย่างหนุ่ม กรรชัยได้ถามตำรวจว่าในมุมของตำรวจมองว่าจุดเริ่มต้นของเรื่องนี้มาจากตรงไหนทำไมต้องพาน้องไปข้างบนตำรวจสรุปสำนวนยังไง ซึ่งตำรวจก็ตอบว่าเรื่องนี้อาจจะเป็นน้ำผึ้งหยดเดียวก็ว่าได้เริ่มต้นคือนายชัยพลมีนัดไปส่งพระที่ต่างอำเภอและมีเจตนาดีมารับน้องเพราะอยากไปเที่ยวด้วยกันแต่เกิดเหตุไม่คาดฝันอาจจะเกิดจากการที่น้องงอแงและลุงพลใจร้อนคุมสติตัวเองไม่ไหวจึงพาน้องไปทิ้งไว้ในป่าพอกลับมาจากการส่งพระก็เห็นคนตามหาน้องกันทั่วสิ่งที่นายชัยพลถามทุกคนคือทำไมแม่น้องชมพู่ต้องทำให้เป็นเรื่องใหญ่ด้วยทำไมต้องเรียกคนมาช่วยหาเยอะแยะ จากนั้นนายชัยพลก็หายไปราวๆ2 ชั่วโมงประมาณบ่าย 2 ถึง 4 โมงเย็นส่วนคนอื่นๆที่ตามหาเด็กก็มักจะไปกันเป็นกลุ่มป้องกันการหลงป่ากระทั่งมีพยานเห็นว่านายชัยพลเดินลงจากป่าตอน 4 โมงเย็นมาคนเดียว มันก็ไม่สมเหตุสมผลว่าทำไมหายไปคนเดียว2 ชั่วโมงซึ่งทางตำรวจเชื่อว่าในช่วงที่หายไปนั้นลุงพลได้พาร่างน้องไปทิ้งไว้บนเขาโดยที่น้องยังมีชีวิตอยู่ถ้าหากพากลับมาหาแม่เรื่องก็จบแต่เขาไม่อยากให้ใครรู้ว่าเขาทำผิดไปแล้ว ในเรื่องของแรงจูงใจที่เป็นปริศนาต้องบอกว่าเด็กอ่อนประมาณ3 ขวบเวลางอแงก็จะมีผู้ใหญ่บางคนจัดการอารมณ์ตัวเองไม่ได้หงุดหงิดไม่สามารถจัดการให้เด็กหยุดร้องได้หรือจัดการตัวเองได้ก็เผลอกระทำกับเด็กไป พอพลาดไปแล้ววิธีการแก้ปัญหาของเขาจากเรื่องเล็กก็กลายเป็นเรื่องใหญ่ผมจึงบอกว่าน้ำผึ้งหยดเดียวแทนที่จะแก้ด้วยการเอามาคืนกลับเอาไป หลบไม่ให้ใครรู้ สำหรับสาเหตุการเสียชีวิตคือการขาดน้ำขาดอาหาร ส่วนร่องรอยบาดแผลระบุไม่ได้ว่าถูกทำร้ายหรือไม่ เพราะมีส่วนเน่าช่วงปากและลำคอ ถ้าหากจะมีร่องรอยถูกทำร้ายก็น่าจะอยู่จุดนี้ งานนี้ถึงบางอ้อเลยหนุ่ม กรรชัย เผยสาเหตุทำไมไม่เชิญฝั่งลุงพลมาออกโหนกระแส จากคดีที่น้องชมพู่เสียชีวิต ล่าสุดเมื่อวันที่ 20 ธันวาคม ศาลจังหวัดมุกดาหารพิพากษาจำคุก นายชัยพลวิภาหรือลุงพล 20 ปี โดยหลักฐานที่มัดตัวลุงพลคือเส้นผม ปริศนาที่ตำรวจเจอในรถจนสามารถเชื่อมโยงกับเส้นผมจุดเกิดเหตุ ส่วนนางสมพรหลาโพหรือป้าแตนศาลยกฟ้อง ก่อนที่ต่อมาลุงพลจะได้รับการประกันตัวไปในวงเงิน 500,000 บาท ต่อมามีข้อมูลเพิ่มเติมว่าพลตำรวจตรีนพสินธุ์ พูลสวัสดิ์ รองผบชน.หนึ่งในคณะทำงานชุดคลี่คลายคดีน้องชมพู่ได้สรุปสาระสำคัญที่เป็นพยานหลักฐานสำคัญได้ทั้งหมด 8 ข้อดังนี้ 1. เส้นทางที่ยากลำบากเกินความสามารถของน้องชมพู่ มีเนินชันมากกว่า 60 องศา ขวางกั้นในทุกเส้นทาง 2. พลังงานจากอาหารมื้อสุดท้ายที่น้องชมพู่รับประทานไปไม่เพียงพอต่อการเดินไปบนจุดพบศพ 3. ประสบการณ์ชาวบ้านยืนยันว่าเด็ก3 ขวบจะปีนป่ายไปถึงได้แค่ชั้นที่2ของภูเหล็กไฟเท่านั้น 4. กรณีศึกษาการหลงป่าของชาวบ้านกกตูม ชาวบ้านสามารถหาได้เจอภายในคืนเดียว 5. แพทย์ผู้ชันสูตรและกุมารแพทย์ยืนยันว่าพัฒนาการของเด็กอายุ3 ขวบไม่สามารถที่จะเดินขึ้นไปเองได้ 6. สภาพศพที่เปลือยกาย ซึ่งบิดาและมารดาของน้องชมพู่ยืนยันว่าน้องชมพู่ไม่สามารถถอดเสื้อเองได้ 7. พยานหลักฐานในที่เกิดเหตุที่ตรวจพบเส้นผมน้องชมพู่ถูกตัดด้วยมีด เชื่อได้ว่าเป็นการกระทำของบุคคลอื่น 8. นิสัยส่วนตัวของน้องชมพู่กลัวที่สูงและกลัวป่าที่ผ่านมาของน้องชมพู่ไม่เคยไปในป่าหลังบ้านเลยสักครั้ง คำตัดสินถือเป็นอีกหนึ่งบทพิสูจน์การทำงานของชุดคลี่คลายคดีที่อดหลับอดนอน ปีนเขากัน 8 ลูก 9 ลูก กันมานานกว่า 3-4 เดือน ในการหาพยานหลักฐานให้ได้มากที่สุด เพื่อให้คนร้ายได้รับการลงโทษกับสิ่งที่กระทำต่อเด็กที่อายุเพียงแค่3 ขวบ ยืนยันว่าทุกอย่างเป็นไปตามกระบวนการยุติธรรมทุกขั้นตอน ตั้งแต่การสืบสวน สอบสวน รวมถึงการเก็บรวบรวมพยานหลักฐานทั้งหมดนำส่งศาลเพื่อสืบพยานในชั้นศาล เกี่ยวกับกรณีดังกล่าวมีเรื่องที่ได้รับความสนใจอย่างมาก เมื่อในรายการโหนกระแสได้มีการเชิญแขกรับเชิญที่เกี่ยวข้องกับคดีดังกล่าวออกมามากมาย แต่ก็มีข้อสงสัยว่าทำไมไม่เชิญฝั่งลุงพลมาออกรายการ ซึ่งทางด้านหนุ่ม กรรชัยได้ตอบชัดเจนสั้นๆว่า ตนนั้นเป็นพยานในคดีนี้ด้วย กลัวจะไม่เหมาะสมหากเชิญมาร่วมรายการนั่นเอง